พ่อ
ก็สวัสดีครับวันนี้กลับมากับคุณปิงนะครับ ก็กลับมาผมสกิจยานะครับวันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์ channel ของปิงนะครับ มาเลย มาครับผมจะอยู่หลังคุณปิงคุณปิงเดินนำหน้าไปก่อนเลยครับ นั่นแหละครับ คุณปิงเขาวิ่งแล้วนะครับเร็วรีบวิ่งตรงนี้คุณปิงเขารีบวิ่งแล้วนะครับ แล้วกลับมากับอาหุยนะครับ
แล้ว
แล้วก็กลับมากับปิงอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาสัมภาษณ์ channel ในซอยกันเลยนะครับ รักเธอแค่นาที
ดีนะฮะ
มันจะมา สัมภาษณ์ channel ในซอย
ลองไปปิ้งข้าวเหนียวดิ
นะ
เอาให้เขา
กล้วย กล้วย
กล้วยคืออะไรเนี่ย
วันนี้จะมาสัมภาษณ์ channel ของปิงในซอยนะครับ นี่นะครับ รถทำจอด สัมภาษณ์ channel ปิงเดินไปก่อนเลย เร็วเดินนำหน้าอะไรเป็นผู้นำเร็วเร็ว นิดหน่อยเร็วช้าหน่อย นะครับ ก็ ตอนนี้ก็อยู่ในอากาศเช้าแล้วนะครับ
อันนี้บ้านครับมา
ไหนครับ
นี่ครับบ้านครับ
นี่ครับ
ไปเลยฮะ
แล้วก็วันนี้ก็จะไปล่าท้าผี
ลาดอะไร ลาดหน้า
ไอ้ นี่จะล่าท้าผีในห้องนี้ครับห้องลับสุดโปรดที่มีผี อยู่เต็มไปหมดนะครับ
วันนี้ก็
ก็นี้ก็ไม่ได้เปิดแฟลชอะไรมากเลยครับ
ไม่ได้ถ่ายมาครับ
นี้จะมา ตรวจสอบนะครับ
นี่ข้างในก็คืออะไร ในก็ไม่มีอะไรนะ
นี่ครับเดินมาต่อเลยครับ
มีแต่ทิ้งเปล่าๆนะฮะ ได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นบุหรี่ใหม่ บุหรี่อะไรก็ไม่รู้นะฮะ
คุณปิง
พี่ตันเคยจุด
นี่ครับคุณปิง เดินไปต่อเลยนะครับ
พี่ถ่ายคลิปอันนั้นไง ทำของที่ไม่ต้องการ
ยังไง
ทำของที่ไม่ต้องการนะ เอามาเล่น
อ้าวคุณวิน ไปต่อไปต่อไปต่อเร็ว เร็วปิง
โอ้ย